ป๊าดแต่ของฝากจากลาว พี่น้องเอ๋ยสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สาครมาจับกล่องให้หน่อย สาคร ได้แต่จิรอนี่บ่แม่สิฝากไปให้ลูกเขยนั่น เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปทางใกล้ๆนะแม่ นั่นแหละ ถ้าแม่สิฝากของไปให้ลูกเขย
ส่งตรงพี่น้องจากลาวไปสุรินทร์
บ่ฝากอะไรมาเพื่อน
ไม่มีแม็กเลย
อื ม
แม็กไม่มีแม็กบอก
ขออนุญาตหยิบ
แม็ก
มึงแน่
ฉันไม่ได้ขออนุญาตฉันน่ะหยิบไปแล้ว
ไม่ได้กินหยิบเฉยๆ
ได้
หยิบให้พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่พี่น้อง
หยิบกินนี่แหละเฮาบ่ได้เสาะ
อุ้ย แต่ว่าตัวแม่มันไข่อะไรยามนี่นะนี่นี่เขาเจ้าบ่ได้ใส่
ไม่มีการเอาปีกออกเลยเหรอคุณพี่
อืมซื้อบางแพง ตอนนี้กำลังสิแพ็ค
สบายดีพี่น้อง
กำลังสิ
สบายดีพี่น้อง
เสื้อมันเดียวบอก
เบิร์สิเขียนสื่อก่อน
สิแพ็คของส่งไปสุรินทร์พี่น้องเอ้ย
ก่อนทีนี้ก็ต้องเขียนสื่อก่อน เจสา
โอ้แสดงว่ามีหลายเจ้าเติบ
แสดงว่ามีหลายเจ้า
แม่นแล้ว
แต่อันนี้ก็หลายโลพี่น้องเต็มถาดใหญ่
อ่ะ
เจสา
แต่ว่าใส่กล่องเดียวกันมันบอก
หลายคนก็สิถามว่าเอามันส่งไปได้บ่
น้องนี่
ได้ มีคนที่เขาเจ้าข้ามไปส่งให้ อยู่ฝั่งไทยเขาส่งไปรษณีย์ปกติแหละ อันนี้ส่งไปธรรมดาหรือว่า อี เอ็ม เอส
จ้ะ
ธรรมดาสิ
อันนี้เหรอ
อี เอ็มเอส
ธรรมดาสาม
มัน
ตัวเล็ก
มือ โอ้บ่ฮอดสามมือเนาะ
อี เอ็ม เอส มันสองมื้อมันบ่มื้อสองมื้อ
ยาดา
มือเดียวมันด่วนนะ
อืม
อยู่ใกล้ๆเอง
ยาปี
ส่งไปสุรินทร์พี่น้อง
เบิ่งค่ะ ใส่อีกใส่อีก ยาปีมาตุ
บ่แล้วเอาบ่แล้วเจ้าก็ตื่มเอา
ค่าส่งก็สิแพงหลายเติบอยู่
ยาปี
มันบ่ได้แพงทางฝั่งไทยดอกแพงทางฝั่งเฮาจ้างให้เขาไปส่งให้
เพื่อเขาสิไปได้
แม่น
นางเล็ก
เพราะช่วงนี้ก็โควิด
นางซื้อควาย
เยอะแยะเลยคนจะรับนะ
ติดโควิดสิไปยากมายากแต่เขาเจ้าก็ถ้าไปก็ต้อง
การเสื้อควายนะบอ
อืม
เสียค่าส่งหลายเนาะ
นางเล็ก
หลายคนก็สิถามมาว่าอยากส่งของมาให้ก็ยาก
อันนี้เอื้อเองเองเดี๋ยวนะ
ส่งมาได้บ่ยาก
เดี๋ยวตู
ส่งมาได้แต่ว่าเขาจ่ายแพง
เข้าใจแพงซื่อ
เออ
ส่งของมาแล้วก็ฝากเงินมานำ
แต่ว่าฝั่งนั่นน่ะบ่แพงดอกเขาเจ้าส่งไปรษณีย์มาแต่ว่าทางเฮาเนี่ยให้เขาไปเอาให้เนี่ยเขาเอาคิดค่าแพงสามร้อยสี่ร้อย
เอา ทอง อันนี้ยาดาอันเรียบร้อยยาดายาดาอยู่ผู้เดียวกับกินสำนี่ อันนี้มินแม่งค่อยแน่
คล้ายๆคือจังซี่ละของบ่ได้แพงแต่ว่าพอเขาส่งไปแล้วเขาก็สิคิดค่าบริการเขาไปฝากให้
จางกันเลย อืม
เพราะเขาข้ามไปบ่ได้แม่น
ค่าเรือค่าค่าเขา เขาก็หลักลอบได้คือกัน
ทั้งค่าเรือค่า
แม่เขาไปนั่งใกล้ๆแม่ เจ้าภาพ
ชายแดน
แม่
ถึงมาเด้อ เอา
อืม
อะไรนี่คุณพี่
มันลงมาเลยมันเลย
อืม
อืมเอาตรงนี้
กำลังแพ็กจิหล่อพี่น้องเอ้ย
จิปโป้มนั่นเองจ้ะ
จิโปม ภาษาเหนือก็เรียกจิกุ่ง
ภาษาใต้เรียกว่าแมงจีหล่อ
ภาษาลาวเอิ้นว่านักห้องใต้ดิน
อืม
บอมีแต่จีหล่อนี่ฝากไปนะ
อืมอายโต
เอาไอโตกระบี่กระเทยนาน
เอาอันนี้ของเฮา
แพ็กน้ำกินน้ำพี่น้องเอ้ยน้องแคทนี่ก็ดี
โคตรโค
เบิดหลายโตเติบ
สองโต
นิสัย จีหล่อเฮานะตัวหนึ่งเนื้อเอ้ยทงหนึ่งเลยสิบอก
นี่นี่เอาตัวนี้นี่นี่นี่เอาตัวนี้
อุ้ยผมบ่ได้ใส่ขี่ซ้ำนี่
บ่ตัวแม่มันน่ะไข่
จากแล้วแม่บ่จากย่าไม่ไหม
ช่วงนี้มันสิเป็นฤดูที่กำลังวางไข่
ถ้าบริทอดกรอบวันนี้บอกถ้าบริปรุง
กรอบบ่
บอก
รสค่ะ ต้องใส่รสดีในเดียวอืม
อย่าไปปรุงไปทอดเองเนาะ ทานแล้วอยากเลย
จ้ะ
อันนี้เฮาทอดใส่อันหยัง
หมอคันอยากซื้อแล้วสั่งเอาตอนนี้
ทอดใส่ใบเตยหอม
เออ
อืม
ผมได้อยากได้ติดต่อเข้ามาได้สิจัดให้
อืม
อ้าว สั่งเข้ามารัวๆ
อันนี้ของเงินพอน้องเทนบัดนี้
อ้าว
เออ
ไหนเบิดนี่แหละอืม
ทอดพี่น้อง
พี่น้องร้ายพี่น้องเอ้ย
มา
ตัวหกตัว
เกือบเกือบบ่พอนะ
อยากได้อะไรก็กินได้พอน้องเทนแหละอยากกินนะ อันนี้นะของอี
แม่น้องเพชรยังฝากไปแหน
อีกระเทยนี่
ย่ายอัน
อีอ้วนกระเทยควาย
อือหือ
ตัวเล็ก เป็นได้พี่น้องร้ายพี่น้องเอ้ยเบิกแบ่งกันคนละ
ญาติหลายอันส่งไปก็บ่ได้ส่งให้แต่ครอบครัวเจ้าของ
ยากมาก อืม
ญาติพี่น้องเบิดซุคน
แบ่งกันกินนั่นแหละ
คนละห้าตัวสิบตัว
อืม
ของมันแพง
อืม
ซื้อที่เราก็แพง
ตัวละบาทเนาะ
อืม
อยู่บ้านเฮาอันเขาเจ้ามาขายตัวละบาทเทื่อ
เอ้าของตัวนั้นคือน้อยวะ เท่าเท่า
อืออยากเอาเท่านะ
ขนาดทงตัวนี้มันใหญ่มาก อาม่าเท่านะ
อืมเดี๋ยวไปแข่งไหนเรียนอืม
ส่งไปก็จักเจ้านี่ทั้งหมด ห้าเจ้า
หาเจ้าหกเจ้าก็ใส่กล่องเดียว
หกตั้งเจ้าของ
หกเจ้า
อืมหกตั้งเจ้าของ
แต่ว่าใส่กล่องเดียว
อืมเจ้าของเดียว
เอามา อืม
พอส่งไปแล้วก็สิลุ้นเด้อบัดนี้ว่าสิฮอดหรือบ่ฮอดของ <laughs>
ต้องห่ออัดสิคะแต่เขาเจ้าส่งมายังห่ออัดเนาะข้าวเลยเลย
ซีมันอืม แม่มินี่ก็โพดก็โพด
มา
ของหายากเด้พี่น้อง อยู่ลาวเฮาตอนนี้ก็เริ่มยากแล้วเพราะว่าเขาเจ้าขุดหลาย
บ่แม่นว่าเขาเจ้าพูดร้าย
งามบะ
งามนะพี่ค่ะ
มาสิเบิดยามมันแล้ว
บ่อึบ่
อืมเบิดยามแล้วจักหน่อยมันก็ออกไปตาย
บ้านเดียว
เอาละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวเจสายแดก เจสายแดกได้อะไรมาเกาะอืมเทา
เท่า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 
เทา เมนูของเพิ่นตอนเที่ยงวันนี้เจ
ของเราต้องเขียนเนาะ
แมน
เพิ่นสิลาบเทา
เฮ็ดเลย
อันนี้คือเทา
ไม่ซ้อมห้องก็ได้
เที่ยงแต่
สลาย
มัน
ว่า
จืด
อร่อยกันนะ
ใจคือเนาะ
ใส่เส้นใส่ใส่ใส่เทียม
บริมีขี้เหงื่อมี
บ่ห้องบ่ต้องเขียนชื่อ
งามงามพี่น้องเอ้ย ไปลาบแซ่บ
เอามาเขียนใส่รถเขา เทน
เอาได้ทงเดียว
เอาจานมาตั้งหางไปเลย
อืม
จานเลย
เอง
มินยุบอ่ะ
อืม
เป็นยังดอกให้ที่แบบนั้นเราจะเขียนใหม่
เออตัวจะส่งกรุงเทพเด้ออย่างนั้น
เทซ่ากัน
อืม
เทซ่ากับครอบครัวเธอหลาย
สุรินทร์ส่งไปสุรินทร์
มาลงมาลง
โอ้ส่งไปสุรินทร์
อายุเอาเองเฮ้ยอยากลาบเลยเอาเองได้
เทนบ่นี่ โอ้ย จะเลยเพิดนะ
หักงานหรือว่าบ่ได้เอาขี้เหงื่อแล้วว่า หักเองนะเอาปั่นหน่อยหนึ่งเหนียวแทนเอาไปค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยหลายคนเอาอีกแน่
โอ้ยพอแล้วนะ
พอแล้วหรอก
เอายา
ไปเฮ้ยเมื่อ
เอาละไปเอาอะไรนะ
มึงจะเขียนภาษาลาวให้บักเทนอ่านก่อน
อ่า
เทน
อืม
โอ้ยคือสิแม่ไข่เนาะมื้อนี้นี่
อืม
อยากก็กินไปเลยไอ้กินน้อย
คือทงหน่อยเฮ้ยตัวนี้
อยากหยิบอยู่แต่เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจแล้วอนุญาต
ตัวนี้คือสิไข่พี่น้อง
น่านเห็นบอกน้องสลายังเห็นเกรงใจจังอยากมาแต่ใส่
อ้าว อุตส่าห์จองไว้เขาเก็บไปแล้ว
อืม
มันมันบ่พอจะต้องคอยซีเลยเนาะ
นี่เด้นี่
ช่วงนี้มันกำลังไข่
เนาะ
นี่สองคนเนี่ยเอา
วางไข่
น่ะ
พอวางไข่แล้วมันก็สิตายแล้วบัดนี้
นี่เอายังว่าสองคน
กินรส
เอาอีมินนะ
ขออนุญาตชิม
ทำอะไร
เนาะ
เบิ่ง
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
อย่าชิม
อืม
กดมันหน่อยนะ
อะไร
เอามาทอดก็ขนาดเลยทงหนึ่งนะ
ปกตินะจิหล่อเนี่ยมันสิมันอยู่แล้วรสชาติมัน
พอแล้วเอาเจมทองก็โอ๊ย
แต่พอเรามาทอดมันก็สิมัน
งามอะไรเฮ้ยอ่อนๆ
ใช่ไม่
แล้วก็หอมใบเตย
เนาะอืม
คนบอกให้พอก็บอกให้พอคนบอกให้ตักก็บอกให้ตักอะไรเนี่ย
เราทอดใช้ใบเตย
พอแล้วไอ้บัวแกไม่ต้องหยิบอ้าวฉันเก็บให้แก
แซ่บพี่น้อง
ในจ้องท้องหรอกนะ
อืม
ไปสาม
จ้องท้องเนาะ
เออภาษา
ไปสามถุง
มีอาจจะมีแต่ เออยาเรากินอยู่ ทำทอดกับกรเรากิน
ไปอย่างเจ้านาวไหน
แล้วก็สิลงไปส่งที่ชายแดนให้เขาเจ้า
น้องแคทสิไปแล้วห้องบริไปแล้วเรา
ขี่เรือข้ามไปส่งไปรษณีย์ฝั่งนั้นให้
หาหมอ
แต่เขาเจ้าก็สิคิดค่าบริการแต่ว่า
แต่ว่าพ่อพ่อแม่น้องแคทสิกลับสุรินทร์กับท่วงคาโรดบ่ได้ระดับที่หลอกอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
ส่งมา
โอเคค่ะรู้เรื่องนะคะ
อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจเด้อว่าแม่น้องแคทน่ะกินกิโลเลยสิบ่คิดอันค่าไปทางนะ อันนี้เขาฝากไว้ก่อน
ค่ะ โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นตีกลับด่วน
แสดงว่าเราก็ต้องไม่เสียใช่ไหมนี่เรากินลงไปทั้งสองตัว ยี่สิบบาท
มึงไปบอกไปนะนายจะบอกไป
นี่เนาะ
เราเพิ่มเบิดอยู่แล้ว
ที่แดงมันพากี่หลอไปขาย บ้านนี้พี่เนาะ
นะ
หากินกิโลมันกระโตกหนึ่ง
จ้างมาเลย ตอนกี่หลอไปขายเอาเงินขายรถเมื่อ
อืม
ห้ามบ่ได้นับเนาะแต่ละถุงนะสิได้ขีดถือเด้
อืม
โตเท่าไหร่บ่
เวลาเจออืม
เออ สิได้คิดราคาถูก
แล้วของมันได้อยู่สามห่อเนาะ พอน้องเทน ห่อนี่กำลังจะห้าแม็กใส่นี่นะสามห่อหนึ่งห่อใหญ่กับสองห่อน้อย
นี่ของพันเนี่ย
เจซา อีกระเทยควาย แล้วก็น้องเมย์ย่าปิย่าดา หาคนแล้วก็หกเขาเจ้าของ
อืม ของหากินยาก
แม่
บ่ได้กินง่ายๆเด้อ
สุรินทร์บ่ได้กินได้ไหมน้องบ่มีไหน
แม่นส่วนใหญ่ทางฝั่งไทยก็สิเป็นบางภาค
มีก็หาเนาะ
ของพระเจ้าน่ะสามบ่
อืม
แต่ว่าอยู่ลาวมีทุกพื้นที่
ไปกล้องมานี่
กล่องเขาเจ้านี่
เอาตรงยางมาจ่ายแม่นาง
ถ้ามีกล้องถ่ายปะ
ไปรษณีย์เขาเจ้ามีกล่องให้
ตรงยางมาจ่าย
ของเอามีขนาดส่ำใด
เขาที่อยู่เท่านั้นแหละเลย
ไม่ได้ส่งหมายจองเนาะส่งมาเลย
เออส่งเขา
ที่บอกเส้นเดี๋ยวที่ส่งมาเครื่องเด้อ
เออ
ของจะส่งไปสุรินทร์
เดี๋ยวเราก็ไปแวะข้างทางเพราะว่ามัน
อืม
นั่งกินสองคนเรา
สุกแล้ว นั่งกินสองคน โอเคค่ะ
กูต้องแวะ
จะแวะเหรอ
แวะสิ กินพาโหลดก็
พอไปฮอดปลายทางบ่มันหายบ่ <laughs> ที่ได้หายแต่ต้นทางนี่
หายตั้งแต่ขึ้นรถ
มันเป็นเจ็ดห่อเนาะ
อ่าเจ็ดห่อ
เจ็ดห่อ
ทั้งหมดนะอืม
อืม
เจ็ดห่อมีแต่ห่อใหญ่ๆอะ
อืมห่อหน่อยจะซองห่อนี่แหละ ถ้ามันสั้นก็สิเป็นหก
จะแม่แจกจะเอาใจหอเนาะ
คันมันคันมันฮอดก็ ให้เขาคันเขาเจ้าติดใจหรือว่าสนใจอยากกินก็ สิส่งใหม่
อืม
บ่ต้องสอนทงบ่
ทักมาด่วนพี่น้องใครอยากกิน
หากมาด่วนจ้า
ฝากเงินมาด้วยค่ะ เอา
ค่ะ
ถ้าเกินเดือนนี้ก็เบิดฤดูมันแล้ว
แม่น
สิบ่มีแล้ว
ตอนนี้กำลังไข่
อืม
อืม
กำลังไข่
แสดงว่าจอง
จักแหละ ให้ก็เอา
ของเจ้าก็มีเอาไปทอดนี่ในตู้เย็นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ไม่เอาขนาดนั้นมั้งไม่ถึงขนาดนั้น
มันมา
แล้วเงินเดือนเราก็มาให้กูคืนหาร้อยนี่นะ
มันมาแล้วก็เอามา
เออ
มาลอง
ค่าฝากมันก็สิแพงเติบใด
แพง
โส
หาร้อย
คิดว่า
พี่น้องเงินก็ได้ถึงมาหาร้อยเนี่ยคิดแล้ว
ค่าน้ำมัน
กินหลอก็ได้
ก็หนังกินนอนกิน
สามสิกิน
ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ยเงินก็ได้กิโลก็ได้
ถ้ามันหายนะบ่มีไผดอกพี่น้องบ่ต้องสงสัยไผนี่แหละ
มัน
น้องแซมกับผัว
สองคน
อืม
สองคนกับผัว
ไปห้านตำบักหุ่งอีก
ไปห้ามตำมะหุง บอกไปแหว่เทียงหน้าหยาก็ได้ กินอยู่ป่า
ซ้ำนี่พี่น้องจ๋า
ไปแล้วพี่น้องสวยแล้ว
ส่งตรงจากลาวไปทอดเจ้านั้นไปสนีสปีดก่อน
บปิดดอกโทรบอกเราอยู่ให้เราถา
มื้อนี้วันยังตรงนี้นะ